มาพบกันอีกแล้วนะคะ ทีนี้เหมือนเดิมนะคะ ที่รถบ้านพลอยขวัญกาลิซ่านั่นเองนะคะ วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อี พี นี้ไม่ได้เอากระบะนะคะ แต่ว่าเอารถขนาดมินิ เอ็ม พี วี มาให้กับรถที่ลูกค้าอยาก จะเอาไปใช้ เทศกาลสงกรานต์ในวันข้างหน้านี้ สิบสาม สิบสี่ นี้ เดี๋ยวจะมีโปรแจ้งด้วยด้านท้ายนะคะ วันนี้เอาเจ้า คันนี้เลยค่ะ เข้ามาใหม่ เดี๋ยวจะรู้ว่าใหม่ยังไง สีเดิม ยังไม่ได้เก็บเข้ามาวันนี้ร้อนๆเลย เดี๋ยวไปดูภายในว่าเข้ามาจริงหรือเปล่าวันนี้เข้ามาได้แค่ ยี่สิบ นาที ลิซ่าเอามาเลยจ้า เพราะอะไรรู้ไหมคะ ที่อื่นรีวิวแต่รถสวยๆเอี่ยมๆสะอาดบิวมาเรียบร้อย สีเก็บมาเรียบร้อย แต่ลิซ่าเอาดิบๆเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าดิบขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูภายนอกก่อน เริ่มกันที่ข้างหน้าเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า ไฟหน้า อันนี้ให้มากับ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้จะบอกคุณพ่อคุณแม่ โอ้โห คือมองเห็นน่ะ แบบวงกว้างอ่ะ ของการมองเห็นข้างทางอ่ะ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ มาให้กับพร้อมกับไฟหรี่นะคะ ด้านบนนี้นะคะ แบบ แอล อี ดี นั่นเอง กระจังหน้านะคะ บอกเลยว่าหน้าใหญ่ๆของลิซ่ายังสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยค่ะ เห็นโลโก้ของมิซูเลยนะคะ บ่งบอกของรุ่นรถรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นตัว Xpander หนึ่งจุดห้า เบนซินนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าให้ขุมพลังมานะคะที่ หนึ่งร้อย นะคะ ห้า แรงม้านะคะ ตัวนี้ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีนั่นเอง เป็นเบนซินนะคะ ตัวนี้ อยู่ที่ หกพัน ร้อยรอบนะคะ ตัวนี้ให้มากับแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ นิวตันเมตรนะคะ ต่อ สี่พัน นะคะ นาทีนั่นเอง จะบอกว่าคันนี้ถามว่า ตอนนี้คือรถน้ำมันแนวโน้มนะคะ ที่ลิซ่าดูข่าวมานะ ดีเซลลดมา ห้าสิบ ตังค์ แต่เบนซินนะคะ เพิ่มมาอีก ห้าสิบ ตังค์ ถ้าใครสนใจนะคะ ตัวนี้เครื่อง พันห้าร้อย นะ บอกเลยว่า น่าใช้รถครอบครัวนะคะ เป็นมินินะคะ เอ็ม พี วี ที่น่าใช้คันหนึ่งเลยนะคะ ที่กว้างและอเนกประสงค์นี้ใช้งานใช้สอยได้เยอะจริงๆ มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า บอกตรงว่าเดิมนะ ดูซะก่อนว่าความสะอาดเช็ดยังไม่เช็ดเลยฝุ่นนะคะ ดูได้ อันนี้นะ ดูความลึก ความลึกของยางเนี่ยเปรียบเทียบเนี่ย เหวเหวว่าลึกแล้วนะอันนี้เนี่ยไม่แพ้กับเหวนี่เขาเรียกอะไรน้องเหวนะคะไม่ใช่ ส่วนนะคะด้านในนี่จะบอกนี่พวกโช้คนะคะนี่ยังไม่ได้ล้างไม่มีการพ่นสนิมนะคะรถไม่ยังไม่มีการถูกล้างถูกอะไรเลยดูฝุ่นดูขี้ขี้โคลนขี้ดินติดได้เลยนะคะว่าเดิมจริงๆนะคะส่วนยางเนี่ยได้มานะคะอยู่ที่ตัวนี้จะเป็นยางบริสโตนนะคะ เป็นยางขอบสิบหกนะคะ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นั่นเองแม็กเดิมยางเดิมออกห้างนะคะข้างในนะคะเป็นสีดำตัดเงาเงินนะคะด้านนอกนะคะให้ดูตัดนะคะดูดูมีเสน่ห์นะคะเวลาล้อหมุนนะคะดูรูลมค่ะนะคะตัวนี้ถัดมานะอันนี้ก็อย่างที่บอกรถรุ่นนี้จะมีอยู่ นะคะสองตัวหรือสองรุ่นนั่นเองนะคะมีตัวท็อปกับไม่ท็อปถ้าตัวท็อปก็จะเป็นตัว จี ที ถ้าไม่ท็อปจะเป็นตัว จี แอล ไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะตัวนี้ให้มากับ แอล อี ดี นะคะตัวนี้ได้มา แอล อี ดี แล้วนะตัวท็อปนะคะส่วนมือจับนะคะจะเป็นโครเมียมนะคะเป็นขอบโครเมียมเหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะจะตัดกับสีตัวรถตัวนี้จะเรียกสีขาวมุกไม่ใช่ไม่ใช่ขาว liquid นะลูกค้าท่านใดนะที่ถูกโฉลกนะคะกับสีขาวมุกหรือว่าสีขาวนะคะคันนี้ใช่แน่นอนรถใช้คนเดียวมือเดียวอีกมือนึงอะค่ะจับหัวเกียร์ นะคะอีกมือนึงก็หมุนพวงมาลัยค่ะ สรุปก็คือรถคันนี้นะคะเป็นรถที่เจ้าของคนเดียวนะคะมือเดียวไม่แท้นะคะลูกค้าสนใจนะคะมาดูคันจริงได้อันนี้จะบอกว่าของเราคันนี้นะ ถังน้ำมันนะคะ บรรจุนะคะคันนี้นะได้สี่สิบห้าลิตรนะคะ นะคะตัวนี้นะคะเรารับน้ำมันนะคะได้สี่สิบห้าลิตรส่วนน้ำหนักตัวรถนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะน้ำหนักตัวรถนะคะทั้งคันเลยทั้งหมดนี้นะคะมาตรฐานมันก็คือน้ำหนักคันนี้ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองนะคะส่วนอัตราการกินน้ำมันนะคะหรือว่าการเร่งนะคะจะอยู่ที่ สิบสามถึงสิบสี่ นะคะกิโลนะคะต่อลิตรนั่นเองนะคะตัวนี้ ถือว่าเป็นอัตราน้ำมันที่ถือว่าค่อนข้างจะโอเคถือว่าไม่กินน้ำมันเยอะสังเกตได้เลยนะคะตัวนี้อย่างที่ลิซ่าบอกเหลี่ยมสันเยอะไม่ใช่คนเหลี่ยมนะรถเหลี่ยมมาดูด้านหลังกันต่อด้านหลังนะตัวนี้นะก็จะมีตัวไล่ฝ้ามาให้มีตัวปัดน้ำฝนถามว่าตัวนี้มีกล้องหลังมาให้แล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นตัวท็อปเป็นตัว จี ที นั่นเองนะตัวนี้กล้องมองหลังจะอยู่ด้านนี้ด้านบนถัดไปเราจะมีเขาเรียกอะไร สปอยเลอร์สปอยเลอร์นะสปอยเลอร์นะคะมีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี อยู่ด้านบนฉลางเสาอากาศนะคะด้านบนเนี่ยค่ะนะคะรุ่นนี้นะจะอยู่ด้านท้ายนะไม่ใช่ด้านหน้านะส่วนมันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ลิซ่าไม่ชอบเลยลิซ่าว่าไม่ลำบากเกินไปสำหรับผู้หญิงแบบ เซ็กซี่หน่อยๆเวลาเราใส่กระโปรงแบบสั้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแบบล้ออะไรค่ะที่บอกเนี่ยคือล้ออะไรกับตัวกับท่อเนี่ยแทบจะไม่เห็นท่อเลยเห็นปะมันหลบอยู่ข้างใน มันหลบอยู่ข้างในเว้ยแล้วมาดูแม่ตะคุณเอ้ยถ้าใส่กระโปรงตูเตอร์ก็เรียบร้อยค่ะนี่ค่ะล้ออะไหล่นี้อยู่ลึกด้านในมากแล้วก็คืออย่างที่บอกค่ะมันเตี้ยมากเลยเนี่ยค่ะนะคะอยู่ต่ำมากแล้วอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันเสียตรงเนี้ยค่ะนะคะของ Xpander แล้วก็จะมีนะคะไฟเบรกนะคะอ่าไฟท้ายนะคะแบบ แอล อี ดี มาให้อันนี้นะยังไม่ได้เป็นฝากระโปรงที่เปิดอัตโนมัติแต่สามารถเปิดด้านในได้แล้วก็เปิดตรงนี้ได้เลย เดินเบาะจะบอกว่า สำหรับคนที่มีลูกค่อนข้างจะเยอะหรือว่าสัมภาระนี่คือประมาณว่าผู้หญิงอะกูชอบขนนะเอออารมณ์นั้นเบาะนะตัวนี้นะที่พักศีรษะเนี่ยเราสามารถดันขึ้นได้แล้วก็เลื่อนลงได้นะ ไม่ใช่โอเคแล้วก็โยกหน่อยเรามีตัวนี้กดแล้วก็ลงไปอึ๊บนะคะการพับเบาะของเรานะคะด้านหลังใช้งานอเนกประสงค์ถ้าสมมติว่ามันไม่มีคนเยอะหรือไม่มีเด็กๆหรือไม่มีครอบครัวไปนะคะตัวนี้เราจะใช้เก็บของหรือว่าจะให้เด็กๆนอนเอาที่นอนมาปูปิกนิกอะไรได้หมดถ้าสดชื่นอันนี้แค่พับแค่แค่อันเดียวนะ มันพับได้อีกนะคะเบาะแถวที่สองนะคะสี่สิบ หกสิบสามารถพับได้เลยการที่เปิดหรือการพับนะคะเบาะตรงนี้จะบอกว่าอันนี้จะบอกว่าลิซ่าก็ไม่เคยใช้ Xpander จะบอกว่าเพิ่งไปหัดเปิดมาดู step step นะเราเราพับก่อนเลยนะปึ๊บใช่ไหมแล้วเราก็เบาๆนะปึ๊บ ปึ๊บอ่ะต้องต้องใช้แรงนิดนึงนะ นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะอันนี้สามารถพับเบาะนะคะตรงนี้ขึ้นมาได้นะคะแถวนี้ก็พับได้ถ้าคุณไม่ใช้งานนะคะตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกตัว safe ให้นะคะแถวที่สองเนี่ยนะคะ ผู้โดยสารเนี่ยเขามีแอร์ด้านหลังให้คุณเนี่ยสี่ช่องเอาแบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นนี่นะดู legroom นะโอ้โหคนตัวใหญ่นั่งได้สบายบอกเลยแล้วเบาะนี้ยังขยับได้อีกนะยังถอยหลังได้อีกนะ ด้านล่างใช่ไหม อ่ะ น่ะเดินหน้าด้านหลัง เดินหน้าเลื่อนหลังได้ไหมเบาะแถวที่สองแอร์เนี่ยคุณจะเอาแบบว่าหัวล้านนี่เปิดกันไปเลย เดี๋ยวลิซ่าดูให้ โอ้โหดูเสียง ดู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 จากผมลิซ่าดูดูก่อนดู คุณดูแล้วกันว่า เหมือนอยู่ในทุ่ง ลาเวนเดอร์ ไม่ใช่ค่ะร้อนค่ะโอเค ตรงนี้นะจะบอกว่าความเย็นนี่ทั่วถึงแน่นอนแล้วก็จะมีไฟหลังคาให้พื้นสักหลาดอาจจะมอมแมมเพราะก็อย่างที่ลิซ่าบอกว่าก็รถเพิ่งเข้าก็ต้องเข้าใจ รถใช้งานมาแต่ของเรารับประกันว่าไอ้เรื่องชนหนักพลิกคว่ำนี่ถ้าคุณตรวจเจอนะคุณซื้อกี่แสน คุณซื้อสมมุติคันนี้นะหกแสน แก้มรับซื้อคืนที่รถบ้านพลอยขวัญลิซ่าซื้อคืนสี่แสนอ่ะหยอกหยอกไม่ใช่รับซื้อคืนหกแสนเหมือนเดิมนะคะเราขายความจริงเราขายความสวยเราขายเรื่องด้านบริการคุณภาพรถดีมือสองรถบ้านพลอยขวัญพรีเมียมเกรด เอ อยู่แล้วจะมีมือจับให้ซ้ายขวาเลยนะมือจับให้ด้านหลังก็มีซ้ายขวาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะด้านหน้ากันบ้างนะคะไปมาดูกันตัวนี้ฝั่งคนขับก่อนนะฝั่งคนขับเนี่ยเบาะเนี่ยจะปรับได้สี่ระดับ
ถามคนนั่งไหม
แหมเล่นมุกหน่อยเดียวอันนี้พี่ก็อยากให้น้องมีส่วนร่วมแหมอันนี้คือจะพูดถึงคือเบาะฝั่งข้างๆคนขับอืมตัวนี้จะปรับได้สี่ทิศทางอ่า Airbag เอ บี เอส ระบบนิรภัยนะคะทั้งหมดสี่ใบนะคะด้านหน้าโอเคถัดมาก็จะเป็นที่ใส่ของก็ไม่ได้ว่าหรูหราหมาเห่าอะไรหรอกก็ธรรมดาใส่ของได้ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่อืมก็อย่างที่บอกคือเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ยเหลี่ยมเยอะไงไม่ใช่คนนะรถเหลี่ยมเยอะเหลี่ยมตลอดดูได้เลยแต่ของเขาสวยนะเพราะอะไรวะคอนโซลเขาไม่มีรอยเลยอะเออมึงไม่มีรอยเลยนะแล้วก็จะมีลำโพงนะด้านข้างตัวเล็กๆให้แบบว่าคืออารมณ์ประมาณแบบชิลๆอารมณ์ประมาณแบบจากแดนอะไรอย่างเงี้ยเครื่องเสียงก็โอเคอยู่นะคะอย่างที่บอกอันนี้ก็จะตัดเป็นนะคะ metallic นะคะเหมือน Kevlar นั่นเองนะคะแอร์นี่เย็นมากอ่ะทีนี้ก็จะบอกว่ามาดูทางด้านหน้าจออ่าตัวนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์นะคะเป็นแบบว่าดิจิตอลนะคะมองเห็นกลางคืนเนี่ยชัดเจนแน่นอนมีการใช้งานของน้ำมันว่าน้ำมันเยอะน้ำมันน้อยไมล์นี่เป็นไมล์แท้นะคะอันนี้จะบอกก่อนนะเดี๋ยวลิซ่าจะพาไปลองขับกันเป็นครั้งแรกนะคะที่รีวิวรถแล้วขับรถให้ดูอ่ะด้านนี้นะคะตัวนี้ก็จะมีที่ใส่ของให้โอ้โหแม่เจ้าคุณเว้ยมีแบบลิ้นชักด้วยอ่ะดูดิอูใส่ของได้เยอะและลึกมากเลยนะดูแขนครึ่งนึงอ่ะคือศอกเลยศอกเราไปอีกอ่ะใส่ของได้ลึกขนาดไหนอ่ะเมื่อกี้ว่ายางลึกแล้วนะนี่ลึกกว่ายางอีกเขาเรียกอะไรคนพ่อคุณแม่เหวไหมอ๋อไม่ใช่อ่าถัดมาจะมีที่วางแก้วแต่ที่ขัดหูขัดตานะที่ลิซ่าว่านะตัวเนี้ยเนี่ยเบรกมือเนี่ยมันมันขวางมือกับเกียร์มะว่าปะแต่ถามว่าคนที่ชอบแบบว่าเออแบบใช้งานเนี่ยประสงค์แต่บางทีแบบลืมๆนะคว้าผิดเลยนะไม่รู้ว่าอันไหนหัวเกียร์อันไหนเบรกมือเลยนะคะไม่รู้มันจะยาวจะใหญ่ไปถึงไหนคะเนี่ยอันนี้นะคะจะบอกว่ามากับเกียร์สี่ speed นะคะตรงนี้จะมีปุ่ม overdrive ให้ตรงนี้นะอ่าถัดมาก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะตัวนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นปุ่มขอทาง ส่วนหน้าจอเนี่ยจะให้มากับมีเชื่อมต่อบลูทูธ ซี ดี ยู เอส บี นะ แล้วก็เป็นพวกสมาร์ทโฟน หรือว่าสามารถเชื่อมต่อนะคะ โทรศัพท์ได้นะคะ ส่วนพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยตัวนี้ไม่ใช่หนังแท้นะ เขาเรียกอะไรนะ หนัง
ยูเทนจ้ะ
ใช่ยูเทนแหม ฝั่งซ้ายมือจะเป็นระบบนะคะ ตัวนี้ก็คือ multifunction นะคะ จะเป็นรับเสียงเพิ่มเสียงนะคะ เลื่อนช่องนะคะ ตรงนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นแบบ cruise control แต่ว่าไม่ใช่แบบพวก adapt ตัวนี้ยังไม่ได้เป็น adapt อ่านะคะ ตรงนี้จะเป็น cruise control พวกควบคุมนะคะ ปุ่มควบคุมความเร็วนะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ ถัดมาเดี๋ยวเราไปลองเลยดีกว่า พูดแล้วก็ไป อ่ะ อันนี้ก็เราก็จะไปพิสูจน์นะคะ แรงม้าร้อยห้าแรงม้าเนี่ย มันจะแรงมากหรือเปล่าจะจะบอกว่าเดี๋ยวให้น้องช่างกล้องดูด้านหลังดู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 ช่องแอร์เขาอันนี้เขามีแอร์อีกนะ เป็นช่องแอร์แบบว่าเหมือนเขาเรียกแอร์ไง เป็นช่องถี่เลยนะ เป็นขั้นอากาศนี้ให้เราเลยนะ เย็นข้างหน้าไม่พอ โดนข้างหลังเข้าไปอีกจ้า แข็งกันไปเลยจ้า เย็นไปจ้าเดี๋ยวเราค่อยๆไปนะคะ อันนี้นะจะบอกว่าลิซ่าเหยียบความเร็วนะคะ อยู่ที่สี่สิบแล้วนะ เดี๋ยวเรารอยาวๆกันไปเลยจ้า ตบเลยค่ะ ตบขวาหน่อยค่ะ ตบ ขวาค่ะ ไม่ใช่ตบแก้มนะคะ ตบขวาไฟเลี้ยวค่ะ พวงมาลัยไม่สั่นนะจ๊ะ ดูได้ แล้วความนิ่งบอกเลยว่า ถ้าพูดถึงว่า segment เดียวกันนะ พวกนี้จะมี จะมีคู่แข่งก็มี Honda Freed ใช่ไหม ออกจาก ซี ซี พันห้า สไตล์เดียวกัน C segment เดียวกัน ก็จะมีพวก Freed ใช่ไหมถามว่าตัวนี้ขับดีเวอร์ว่ะมึง พี่ว่ากว้างกว่า บี อาร์ วี แล้วโมโยอีกนะ จริง โอ้ ถ้าใครสนใจนะคะ จะบอกว่าตอนนี้ลิซ่านะคะสงกรานต์เปิดทำงานนะจ๊ะ จะบอกว่าเปิดแปดโมงยี่สิบถึงหกโมงเย็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใครไม่มีไปเที่ยวต่างจังหวัดรถติดติดไม่อยากขับรถยาวๆกลัวอุบัติเหตุ แวะมาเลยนะจ๊ะกาลาประเพิกนะ เส้นกาญจนาภิเษกสมาคมชาวปากใต้ เราเปิดแปดโมงยี่สิบถึงหกโมงเย็นโปรโมชั่นแคมเปญ เจ็บไหมล่ะ เอาไปเลย ออกรถกับเราวันที่ สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก คุณมาภายในวันที่ลิซ่ากล่าวนี้นะ และเอกสารครบภายในวัน คุณทำอาชีพอะไรคุณโทรมาถามเลย ใต้รีวิวนี้ ว่าคุณอยากมาดูคันนี้อ่าแต่คุณทำอาชีพนี้ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างลิซ่า เพราะอะไร พี่วิสารใจดี เจ้าของกิจการเฮียสารบอกว่าออกรถกับเราก่อนวันที่ยี่สิบเก้าเอกสารนะคะ ก็คือครบภายในวันนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ต้องออกรถทัน วันที่เก้าสิ้นเดือนนี้ด้วยเมษาคุณได้น้ำมันเต็มถังเลยค่ะถังเล็กถังใหญ่ไม่ต้องถังแกลลอนมาใส่นะคะหมายถึงว่ารถคันไหนคันนั้นคุณออกคันไหนคุณก็ได้น้ำมันเต็มถังกลับบ้านคันนั้นมีฟรีดาวเอาไปขับเลยค่ะเก้าสิบวันเดี๋ยวมาผ่อนทีหลัง นะคะใครติดเครดิตมีล่าช้าทำงานบริษัทมีภาระอยู่มีอาจจะมีล่าช้าบ้างเดือนสองเดือนนะ คุณถือบัตรประชาชนมาเลยมาเอารถไปใช้จบ ปึ๊บมาแล้วจ้าวันนี้ก็ยังฝากรถนะคะมินินะคะ เอ็ม พี วี คันนี้ไว้ในใจด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าขี้เกียจพูดเยอะค่ะ ราคาไม่แจ้งนะถ้าอยากได้จริงๆดูรีวิวนี้คุณก็ทิ้งเบอร์โทรไว้แล้วก็ถามหาเนี่ยลิซ่าหัวอย่างเงี้ยนะคะที่รถบ้านพลอยขวัญหาไม่ยากอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะสงกรานต์เราทำงานนะ พูดแล้วก็ไป